วัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
พบกันอีกแล้วค่ะกับช่อง Chid Hario นะครับ วันนี้เรามากินเอ่อเคป๊อปอ่ะเคป๊อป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 
ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เอาให้ทุกคนดู
เคป๊อป เออเคป๊อปอยู่ไหน
เออ เอาให้ทุกคน
ไม่มี
ไหน
นี่
เป็นยังไง
เคป๊อปสั่งมา
ปั๊บหรือป๊อป
เคป๊อป
อืม อะไรอ่ะ เฮ้ย มันต้องทำไงเออ เปิดมาแบบนี้มันไม่ได้
โหลดเลยจะได้
โอ้โห
ดูบนที่โมทำเลย เคป๊อป เคป๊อป
เขากินแบบไหนเนี่ย
ไม่รู้สิ อืมโมจะกินก่อนพ่อพ่อกินทีหลัง
อืม
เป็นน้ำจิ้มโคตรเยอะ
โอ้
มีผักด้วยเหรอ
เอา
อ้าวโมจะกิน
เอาจับแบบนี้จับแบบนี้ โอ้โห ส่วนของพ่อได้อะไรของพ่อได้ข้าวกับ ผัดมา
พ่อมีเรื่องไม่ใช่เหรอ
แหนม
อืม แล้วก็
ไอ้โรคโรคนี้มันหรอครับ อย่าโรคใหญ่เดี๋ยวมันหก อืม เคี้ยวให้เลยนะครับ แล้วมากินแหนมเลยเอาทุกคนลองดูแหนม แหนมน่าจะสามบาทเนี่ย อืม ใช้ได้อยู่นะ รสชาติเหมือนแหนมจริงๆอ่ะ ประมาณหนึ่งเดือนครับกินข้าวกัน พูดบอกทุกคนหน่อยว่ารสชาติเป็นไง
แซ่บ
แซ่บอร่อยนะ อืม ใหญ่มากเลยเนี่ย ไม่รู้กี่บาท แม่ก็ซื้อมาฝากครับ
สามแปดบาท
สามสิบแปดแล้วลูก
ไม่รู้
อืม
ทายไปอย่างนั้นแหละ
เอามาถ่ายดูเลย
อืม
อันนี้โมเพิ่งเคยกินใช่ไหมลูก
อืม
อร่อยไหมลูกอร่อยกว่าไอ้เบอร์เกอร์ของโมไหม
เอ่อ
ถ้าเปรียบกันนะ
เบอร์เกอร์เลยกว่า
เบอร์เกอร์อร่อยกว่านะ
อืม
อืม แต่ตัวนี้รสชาติก็ใช้ได้ใช่ไหม
อืมใช่
เผ็ดไหมลูกดูว่าไงรสชาติเป็นไงบอกทุกคนหน่อยเด้อ
ไม่
ไม่เผ็ดนะนะเด็กน้อยก็กินได้นะ
อืม
แล้วผู้ใหญ่กินได้ไหมครับ
อืม ไม่ได้
เอาทำไมอ่ะ
เพราะมันอร่อย
อ๋อเพราะมันอร่อยนะ <laughs> ต้องให้เด็กน้อยกินก่อนครับทุกคน โอ้เกือบหมดอันหนึ่งคนเดียวนะเนี่ย ไม่หมด อืม
หมด
หมดนะ
อืม
เอาแต่พ่อจะกินของพ่อด้วยไหนดู อืม เออแหนมเนี่ยอร่อยแหนมเนี่ยอร่อยนะทุกคน
อื
อืม
ม
โอเคครับทุกคนลากันไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับสำหรับแบบกำลังใจแบบ ที่ให้กันเสมอมาครับ ขอบคุณจริงๆครับ สวัสดีครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ช่องเล็กๆที่มีหัวใจสองดวง และก็มีจักรยานคันหนึ่งครับ <laughs> ไปแล้วสวัสดีครับ